ຖ້າໃຫ້ເລືອກ ຕູ້ຊິເລືອກໃຜເອົາ ສອງ
เออ
อันใด
คนมาวานนี่
<laughs>
โย
ถ้าว่าเลือกได้ตู้ถ้าว่าเลือกได้
<laughs> โย่
เลือกได้มันก็ คันว่าตามมันใจนั่นก็มันก็สิชาวชันพุ่นแหละใครกว่าเนาะ
เออ
ตามคอยเบิ่งคอยว่าชาวชันน่ะใครกว่าผู้นี้
โอ
เนาะพ่อ้ตู้ใครกวนแนวไรน่ะพ่อตู้
เอามันก็หลายแนวหั่นแหละเนาะ
บ่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้บ่พ่อตู้
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเราก็สินั่นแหน่อันนี้มัน โอ้ยคอยเบิ่งแล้วมันบ่ไปบ่รอดดอก
เออ
ก็จะเอาก็บ่รอดดอกมัน ค่อยๆลงมานองอยู่นั่นน่ะเด้ ยามนี่มันบ่ทันในแห้งนองนั่นน่ะนองยาป้องหน้าน้องยาป้อง เดี๋ยวลงไปรถ แดงจึงครึ่งอยู่อัน มันกินแล้วมันอันนั้นนะเลือดอันควายนะ
อื
อืม
แดงจึงครึ่งอยู่
ม
ฮันเด้หมอว่ะหมออายนะฮันเด้ฮันเด้นี่นายใช้หันหน้าหันแดงแดงแดงนะ ว่าดอกมาเบิ่งมันกินแล้ว
เออ
ควายตู้นั่น บ้านนี้มันครบมันป้าแม่น้ำมันนับผู้ที่เก้าตัว
เออ
ป้า เทบัดนี้เมื่อแล้วก็แล่นแล้วก็มาแล่นเมื่อบ้านเมื่อแล้วก็บอก พ่อในเฮือนนั่นเล่ากับของเราอันเป็นอันเชเมียนเขาบ้านเด้ เราก็ไปเฮือนพ่อบ้านเราก็เคาะกะล้อแล้วมันป้องป้องตะกี้มันกะล้อเด้
แม่นละแม่นละ
เคาะป้อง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 คนลั่งมาเลยมัน ไปเบิ่งเด้อเราอ่ะควายอันในหน้าน้องยาป้องนี่มันลูกเฮามานี่ เขาว่าเชื้อครบเก้าตัวว่าซั่นว่าหั่น เขาจะมาเบิ่งบัดนี้ คนนั้นของคนนั้นมื้อนั้นเอาจนบ่ไหว ปาด
เอามือจนบ่ไหว
เอาแล้วของแนวว่าบ่ได้ขายเด้ปาด เอาไผเอามันนะปาดจำเป็นจะได้นะ หาบเมื่อแหละ ตายตายตาย ตัวใดมันชี้เท่าๆเนี่ยกับเอาทำได้จำหนึ่งที่มันก็ ขุดขุมแล้วก็พังตะกี้สิมีเรื่องหยัง
อืม
เห็นบ่นี่ บ้านห้วยเมานี่ นี่ผู้กันแท้ผู้กันแท้นี่เดี๋ยวนี้มันเป็นนาของบ้านนั้น บ้านพี่เหนือนาผู้กันแท้นี่
อืม
และคนมุกนี่คนอยู่มุกนี่ไปอันหาชื่องัวชื่อควายแถว นี่นะทั้งอันแก้งมุงแก้งจอนลงมาทางลงเลี้ยงอันลงไว้ดอกใบดินนี่นะเขาไปชื่อนั่นแถวพระลานโรงเห็นนี่แหละ คนเมืองคนมุกคนได้มาไปหาชื่อควายนั่น
อืม
บ่แม่นน้อยได ตั้งเช้าคนได้เช้าคนบ่ได้ไปนั่น ไปชื่อนั่น
อืม
บัดนี้จูงควายมา จูงควายมาแต่เหนือพุ่น มาฮอดนี่ภูคนานี่ ภูกันแท้เขาห้องภูกันแท้นาภูกันแท้นี่ แต่กี้นาเขาไม่แล่นี่แล่ลัดนี่เขาพ่ออันบ่าวอันนี้ปันให้เขาเนี่ยพ่อเขานะ พ่อเขาบ่าวอัน ที่ทาง พูดว่าคือเล่านะ แต่ปันนานี่ให้ มาหารถมันเป็นพลานคือพลานหินนี่นะ ควายเราพลาดบัดนี้
อืม
พลาดรถมันบ่แม่นใช่พลานหินมันจะแก้เงินโลดนั่น
อืม
แก้พลานเงินโลดนั่น
อืม
ขาวจ้างไปบัดนี้ เงินน่ะ โอ้ว่ะ เพิ่นชื่อควายเฮ้ยว่ะ
อืม
อันเขาเว้าน่ะก็ดี
เออ
เขาเพิ่นชื่อควายว่ะ เขาก็มาเอ้าเพิ่นชื่อควายเลยเอาให้เพิ่นเบิดนี่แล้วว่ะเพิ่นชื่อควายเบิดนี่ก็ ตัดเขาตัดปล่อยตัดปล่อยตัดปล่อยเบิดควายลอยตัว
เออ
มึงรู้นี่ คนมันมาชื่อ มันก็ลังลงไปนี่ไปอันนี้เด้นี่ ไปอยู่หน้าคอกควายหน้าคอกควายหน้าเขาอัน หมอยอดกูมือนี่หมอยอดนี่หมอยอดหมอแยงนี่ แล้วไปหันฮอดนั่น ฮอดหน้าชุนั้นมันรถนอนนอนตายบ่นี่
ควายนะบ่
ควายนั่นตายหมด
เออ
ร้อยตัวนั้นของผีตัวนั้นมันเอามามันกินเลยเด้บ่นี่มันเห็นแล้วของมอบให้มันแหละ ช่วงนี้ก็มาเอา ผ้าเอาควายแล้ว ขุดเอาอันเงินพันหลอมาหล่อมาล้อมเอาแหล่บ่นี่
เออ
เป็นเปียงคือเปียงผึ่งเปียงหยังจำมาปีแล้วเขาเห็นเอานะ ของแนวนะหาบเต็ม แปลว่าควายตัวนึงนั้น ไปชื่อใหม่ได้ฮอด5 ตัวนะ อันเอาเงินน่ะไปขายแล้วมันไปชื่อใหม่นะ
อืมเอาเงินไปขายเนาะ
บ้านนี้ละ ได้หลายแล้วก็เบิ่งดูนี่เงาดวงมักใหญ่นี่ ดวงมักใหญ่นี่เขาป้อนไม่ได้อัน โกนนั่น บัดคอยละบัดนี้ละคอยละเขาว่าอาจารย์นั่น พระอาจารย์ไปเอาเงินหันนะไปเอาเงินเขา และคนนั้นบ้านห้วยเมานี่ไป หารับจ้างตะกี้นะไว้ความรับจ้างอยู่มุก
อืม
แต่เขาถามมึงเจ้ามาแต่บ้านไหนมาแต่บ้านห้วยเมาพุทธแท้ห้วยเมาพูดแล้วบอก ป๊าดเท่มึงเจ้ามารับจ้างให้หยังอยู่ในบ้านพวกเจ้าเห็นบ่มึงคอยเห็ดไม้แม่นั่นเอามาขีนนั่น โอ้มาขีนจำมันอันนี้แหละ จำมันแนวเขาใช้เบียร์นี่นะแก๊สเบียร์นี่แหละ เขา
อืม
ของ
โจม อยู่ว่างั้นมีอยู่ว่าง50 เมตร
บ่นอน
เออ
ทางยาวอันเขาโจมมันเห็ดเขาไม้เมียนนั่น เขาจะว่าเห็ดแบบว่าคณานะ ผู้คณาผู้คันแท้นะ
อืม
บ้านนี้เมื่อแล้วเมื่อเบิ่งรถเขาว่ามึงคอยหมายเมียนั่นมึงคอย บ่แม่นเขาเอาเธอเดียวได้เขาเทือมาเอาได้
โอ้
เอามึงเอาชงบ้านแล้วเขามาเอาอีก ที่ใดผู้ละได้หลายเลยก็บ่จากบ้านแล้วก็ยาเลย
อืม
วันนี้ก็ไปเบิ่งหั่นเด้โอ้นี่เงานั่นเห็นนกโกนเขาว่าโกนไม้อัน คอยไปเบิ่งนั่น ไม้ประดง
อืม
ประดงกับไม้กับบ่ใหญ่ไปได้ดอกพระปานว่างั้นแต่แม่นว่าอันนั้นที่ว่าหน้า30 30 40นี่แหละอันหน้าไม้อันนั้นนั่น คันเฮาบักแล้วนั่นแท้กัน
อืม
แล้วโกนนั่นล่ะไปเบิ่งเขาเอาอัน ง้าวเขาไม่ทันอะไรง้าวเขาของตะกี้คนน่ะมีแต่ง้าวเด้บัดนี้ไปหันไปนี่ชวานเอิกแล้ว
ใส่แต่ง่าวเนาะตู้เนาะ
ไป ใช้แต่ง้าวแล้วไป ค้าไปขายก็ดี เขาละป้อนมัน วัดคอยไปดึงก็มานั่นง้าวชาวดวง
อื
ด้ามนี่บ่มี
ม
มันเปื่อยไปเลย
มันดอกมาเลย
กระโตง้าวอันชำชามนิ้วในนั้นผู้นี้ชำตอกอันนี้แหละ
เออ
มันเฮียนเขาเบิดแล้วบัดนี้จากนั้นถึง
ขี้เมียงมันเป็นเมี่ยงหมดเลยเนาะตู้
มาเบิ่งเลย มันที่เมียงกินแล้วล่ะ หลังอันก็ยังใหญ่อยู่คือเก่าบัดนี้เอาคอยแล้วเอาอันผ้านี่เคาะปอกนี่แตกจ้าขี้เมียงน่ะออกจานแล้วก็น้อยๆเลยแหละบ่เป็นเงาไปหยังแล้ว
อืม อื ม
กลมๆนั่นชำเล็บชี้นะคันที่ว่าเลย โอ้นี่เด้เขาพออีรวยนี่จักแม่นไผแน่ไปนำกันหมอทอม หมอทอมหมอทวน แล้วก็เฒ่าง่ำ จักแม่นไผแน่ไป5-6คนนะ
อื
พอรวยนี่ตาเล็กนี่ไปนำไปเบิ่งนั่น
ม
ไปแล้วค่อยเอาอาจารย์ชีมาบัดนี้ อาจารย์ชีว่าบ่ได้เด้อบ่ได้ เขาเอาเบิดแล้วเราว่า ยังแต่อันนี้มันแหละไปเบิ่งเราว่า เลยพากันไปเบิ่งบนเขาอันไม้อันเขาขาน้ำเงินน่ะนะ เขามาต้มให้มันเปื่อยน่ะเด้บัดนี้เปื่อยแล้วเขาเฮ็ดอันตัวมันเฉดมันเหลือน่ะก็ ยังโอ้ยค่อยเก็บมาจักค่อยปาได้ใช้เดี๋ยวนี้อันเงินนั่นแหละ
อืม
เขาเฮ็ดนั่น แปลว่าเขา บ้างขี้ดินนี่นะเอาขี้ดินนั่น โพนดินยังนี่นะมาเฮ็ดแบบบ้านนั่นเอาถ้วยเอายังใช้แล้วทอกลงแบบเปลืองเพิ่ง
อื
แล้วมันทิ่มมันเขาปลาไม่นานน่ะเขาไปเขาก็ได้หลายเติมแล้วผู้นั้นเอานะแม่ผู้นี้เอาเอามาจาก
ม
เขาออกมา เท่าอันนั้นอยู่บ้านหนองไฮแล้วมาตีอัน แล้วมาจอดใช้แอว จอด ใช้คอ แล้วก็ตีตั้งที่ยังนะเราเอาเงินไปแล้วค่อยเอามาให้เราเบิ่งโธ่เราเอามาแต่ใช้เราอ่ะนี่ มันตะแกนเงิน ชดๆเลยเราอ่ะนี่นั่น
เออ
เอาค่อยเอามาแต่หันแต่นี่เจ้าสิชื่อบ่ชื่อเราอ่ะ
กดกดยอดล่างหนึ่ง
ค่อยขายให้เราชุดนั้นน่ะค่อยได้1,000 บาทได้
ตะกี้นะตัวเนาะ
ปอด 1,000 บาทงัวเบิดแม่มันนั่นตัวนึง 400
เออตะกี้กันว่าสิเอาสีนั่นเห็น
เออ
400 บาท
สีอะไร
ค่อยได้
สีกันชบนะ
1,100ผู้นี้ค่อยก็ชื่องัวได้2โต
ดีแต่บ่เอาเนาะ
อื
ใช่ไหม
บ่มัก
ม
อันเงินนั่นค่อยเอามานั่น
ตัวนี้นะ
ธรรมดา
โอ้ยเรามัวจักชิแม่นเราสิได้เป็นล้านพุ่นบ่จักแล้วพุ่นจักนำเรา
ใส่กับเสื้อมันก็ได้อยู่เนาะ
ตาที่แท่งนี่คนบ้านหนองไห้นี่
อืม
โอ้ว่า ตายตายตาย คันมันคือดีนี่นั่น ยังอยู่เลยไปเบิ่งเห็นอยู่คุณ
คุ้ม
อันมักหินเขาเลี้ยนกันไปนั่น
เออ
มันแปลว่าเอาก้อนเลี้ยนก้อนขึ้นมาแม่นบ่หลังอันกันเป็นแถวไปแล้วก็ซ้อนกันขึ้นมาแล้วนั่นเบิ่งโอ้ว่าจังซี่แหละคนเฮานี่
เออ
อันขาดได้ขาดมีมันก็บ่ยากเด้อของอันนี้นั่นอยู่ในอัน ชะตาลายมือของไผมัน บ่แม่นนั่นดอก คนมาเบิ่ง ตะกี้นั่น ได้อหลีมีอหลี
อื
นี่นะ
ม
โอ้แต่ยังน้อยเนาะ ว่าพื้นนั่น แต่ยังน้อยอายุอัน9 ปี10 ปี11 12 ปีนี่นะ บ่ทันเป็นบ่าวเป็นแพ้วดอกปัดเฮือนอยู่ใกล้นะบัด
ดูประตูงามเนาะ
อาจารย์จันครู
ประตูงามเนาะ
เราจักเบิดพื้นแผ่นบาดาลนั่นนั่นนี่น่ะแมลงมาแล้วเด็กน้อยนั่น
เราบ่ขาย คู่ละ10
ไปนอนเต็มอยู่ในเฮือนแล้วเราว่าพื้นสุพังน่ะ เราว่า
คู่ละ10นี่ก็บ่ซื้อ
ชูอยากพังพื้นเนี่ยเมื่ออื่นนั่น
คู่ 15ยังซื้อ
เอายาพุกเด้อเราอ่ะ มาเลย บ่หลายๆผู้ละสองกอกสามกอกก็ได้เรามาโฮมกันมาให้กู
น่าจะได้แม่ เอาเดือย
คือกันหัวคิดซำเนาะ
สิว่าพื้นให้พัง กูนั่น
แม่เดือย
ว่าพื้นในดูยาแน่เราอ่ะเท่านั้น เอาแหละบัดนี้
บ่ขาย
เอายานะยาน้ำพร ให้เฮานี่นะพรอย่าเฮ็ดเพียงพอว่า อย่าไปจ้างมัน พอเท่านั้นแหละเราว่าพื้นผู้ฟัง เราก็เอาให้เราพรกันให้แล้วก็ไปอ่ะเราก็เอามาคู่มือไหนเราอ่ะมือไหนบ่ได้ยาแล้วบ่เว้าเราอ่ะ
เออเอายาสูบจ้าง
เอายาสูบจ้างบัดนี้ไปแหละไปคู่คืนแล้วไปหาเรา แต่ละคืนไปโลด แรงมาแล้วชวนกัน มาสูบกันแล้วไปนอนเต็มพุ่นแหละ
อืม
เราชุด พื้นนี่ต่อพื้นนั่นชุดพื้นนั่นต่อพื้นนี่ คันเว้าอัน คือเพิ่นว่า คำผ้ามักชาน ตั้งกินมักชานอะไรได
บ่
จังห้องว่าคำผ้ามักชาน
เออ
บ่แม่นว่าบ่กินได ไปหามันอึดข้าวอึดน้ำเด้มันบ่แม่นสิคือคู่มือนี่ไดตะกี้นั่น บ่แม่นว่าบ่อึดบ่นั่นเด้อึดหิวลีรอได ต้มกินหุงกินอะไรได บ่แม่นว่าสิ หั่งมีคือคู่มือนี่ได คู่มือนี่โอ้ย
กินตั้งข่าวบ่ถูกตะกี้
อันผู้ทุกข์นั่นกว่าผู้หั่งก็มีคู่มือนี่
อืม โดย
เขาดุเขามัน
เนาะประตู
คือกันกับเฮือนตะกี้นั่น จุตะขอบแคบแคบแล้วชำมัน คอยเฮ็ดอันบอนอยู่นี่ก็มีเฮือนน่ะ
อืม
คนนั่น
แม่นได้เนาะประตูเนาะ
อิงตามผู้ดุผู้มันผู้ขี้ข้าน
อืม
บ่แม่นว่าอันนั้นดอกอันนี้ก็ดี
อืม โดย
ชี้ดอก เอ้าเว้าคือจังเว้ากับเขานั่นคอยเฮ็ดนั่นอันนี้นั่นบ่อนคอยนั่งนี่เฮือนเมียคอยอยู่บ้านกังนี่บ้านอันนี้นะบ้านนั้น กรุงปอนี่เฮือนนั่นอีทองนี่
เมียเก่านะบ่
อันนี้เนี่ยงามกว่านี่
โดย
อื
อันนี้งามกว่าติประตู
ม
งามกว่า
ใหญ่กว่าบ่
งามกว่าเฮือนมันนั่น
โอ
ความใหญ่ความกว้างในตู้ซ้ำกันบ่
้เนาะ
ที่อันนั้นเพียงอีก อันมุ้งด่างใหญ่นั่นด่างอันเฮากลางใหญ่บ่เบิด
อืม โดย
อันนั้นบัดค่อยชื่อคักๆเลยนั่นบ่แม่นหยังใดเฮ็ดเลยจะให้บ่าวเตียงทองนี่ไปเห็นแล้วจะให้ อันเคยเรืออันเด้
โอ
เอ
เอาผัวนั่นเอาผัวบ้านบ่อ
โดย
ผัวบ้านบ่อทางเขาเนี่ยบ้านนาบ่อนี่
อื
อืม
ผัวนั่น
ม
ผัวไอ้ผัวตีจุดแควนี่ฮักนี่แควเทิงนี่อีนเมียข่อยนั่น
อืม โอ้โหดแต่ผัวกันเนาะ
โดย
<laughs> เป็นเมีย
อื
มันบ่แม่นง่าย
แขวหัก
ม
ไปอยู่ในวัดผัวนั่นมันเป็นอันนี้แหละกินยาเสพติดนี่แหละ
โดยโดย
อืม
เนี่ยบ้าแหละหมอหลายนั่นบัด เห็นแหละก็คิ้วเขาที่ว่าถือกันในละวะหรือจังว่าเขาจังว่ามาต้มตัวเองนั่น
อืม
อืม
โดย
ตัวเองก็น้อยก็บ่เป็นน้ำไผดอกเป็นน้ำหมอหลาย
โดย
คือกันกับอันตัวเองเอาอัน นี้ใช้ช่อยนี่ให้เมียแขนเนาะ
โดย
บัดเมื่อแหละหมอหลายว่าคันเมียที่มาแล้วบ่ให้เอาออกแต่คอเมียน่ะพาให้เมียเลย
อืม อืม
ตัวเองละมือนั้นในใดก็บ่อยู่นะอยู่ตัวเองเอาออกแล้วไปใช้ทงเชื่อเมีย
อืม
บัดมันมารอบสองมันหลักไปแล้วก็ ไปถามมันว่ามันบ่ได้เอาเลยเจ้าเชียนไหนฉัน
เดี๋ยวเลยติพ่อตุ
แล้วเลย
อื
คำสอง
จับบ่ได้เนาะ
มโดย
บาทพุ่น
เอาเป็นกับตาเนาะตัวเนาะ
ไปแล้ว
ทุกมื้อนี่ยังติดต่อกันอยู่บ่พ่อตุ
โอ้ยแต่มันเมื่อคอยบ่ได้ว่ามันพื้นน้ำมันจักเถื่อ
โอ
บ่ติดต่อมันไว้มันเพียงไหนวะ
้ ตัดขาดเลยเนาะพ่อตุเนาะ
อืม
อื
<coughs>
มอืมอืม
เนี่ยประตูสาวสั่นเนี่ยนะมันทันมีผู้บ่าวเนี่ยนะพอยังพอมีรุ่นด้วยตัว
โดย
ฮะ
สาวสั่นเนี่ยยังบ่ทันมีผู้บ่าวยังมีรุ่นอยู่ได้
บ่มีเราเว้าอยู่วันนี้
จีบแล้วนะประตู
อืม
คอยเว้าว่า
จีบสาวสั่นเนี่ย
บ่คอยอย่างนี้เขาว่าเจ้ามีผู้เบาไผเว้าเราว่าไป
อืม
คอยสิเอาเงินให้ฮอดเขานั่นผู้ใด
เออ
แล้วว่าที่ใด
อืม
โอ้ผู้อันเว่าเรามีผู้บ่าวนั่น
เออคอยสิให้เงินเราอ่ะ
เออ
อันค
เออ
อยก็บ่แม่นคอยบ่อยากได้ แล้วว่าที่นาเอา
โดย
อยากได้ก็บ่จักนำเจ้าแล้วเจ้าก็สิ นั่น มันคอยบ่ได้มีเราอ่ะคอยมีบ่าวเลยใส่อย่างนี้เขาว่าเด้บ่าวจะนานี่เด้ว่าเจ้ามีอยู่101บ่ใช่101ไม่ใช่เราอ่ะคอยเราคือบ่ได้เว้านำมันผู้บ่าวจะเถื่อเรา
อืม โดย อื
อืม
เว้ากับข่อยจังชั้นจังซี่เราอ่ะข่อยเราบ่ได้มีผู้บ่าว
ม
อืม
เราว่าที่ใดว่า
โดย ตู้ไผสะงามกว่าตู้สาวสันกับอันแม่บุญเมื่อวานนี่ ไผงาม
โอ้ยก็เว้าเนาะ อันนี้มันก็อายุ40ปลายแหละแล้วฉันบ่ทันฮอด40ไป
โดย ยังบ่ฮอดบ่เพิ่นน่ะ
มันก็ยัง นั่นอยู่เนาะธรรมดาแล้วชาว
มัน สาม
30
ชันนั่น
สามสิบบ่ 30ปลายบ่สั่นๆเนาะ
ปลายบ่
ถ้าให้เลือกตู้สิเลือกไผเอา
เออ
สองคนมาวานนี่
อันใด
<laughs>
อยู่
ถ้าว่าเลือกได้ตู้ถ้าว่าเลือกได้
<laughs> โย่
เลือกได้มันก็ คันว่าตามมันใจนั่นก็มันก็สิชาวชันผู้ใดใครกว่าเนาะ
เออ
ตามคอยเบิ่งคอยว่าชาวชันนั่นใครกว่าผู้นี้
โอ
เนาะประตูไผกว่าแนวไรน่ะประตู
้
เอามันก็หลายแนวหาแหล้วเนาะ
บ่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้บ่ประตู
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเราก็สินั่นแหน่อันนี้มันโอ้ยคอยเบิ่งแล้วมันบ่ไปบ่รอดดอก
เออ
ถ้าจะเอาก็บ่รอดดอก
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นแกงหน่อไม้ให้พ่อตู้แม่นบ่
ไผ
จะ
ในบุญ
แม่บุญเมื่อวานนี่
หน่อไม้นั่น หน่อไม้เขามาให้หน่อไม้หนองย่างๆอยู่ในเทิงนี่ก็ดี
เออ
แกงแล้วก็โอ้ย
อืม เป็นอะไรพอตุ
มันบ่แซ่บ
บ่
ข้อยก็กินน้อยหนึ่งข้อยก็ยา
ยังว่าประตูจังกินมาเบิดหันแล้วซะเนาะ
ก็บ่เบิด
มาแซ่บ
ข้อยแกงเองข้อยนั่น หน่อไม้เห็นบ่อันข้อยเอาให้หมู่เจ้าเบิ่งกันเถอะหน่อไม้อันนั้น
อืม
ข้อยเอาในกอนั่นแหละชำนี้แล้ว
เลย
น้อยใหญ่นั่นหน่อไม้ยอดเดียวนั่น
เลย
อืม
ข้อยแกงผู้นี้ชามมื้อข้อยกิน กินแกงหน่อไม้ไหน
ผู้เดียวกินผู้เดียว
เลย
กินผู้เดียวนะ
เนาะประตู
เรื่องการให้อยู่ให้กินนี่สู้สันบ่ได้เนาะ
ยังมียอดนึง
อืม
อยู่ในหัน
อืม
ข้อยเอาอันแขนเชื่อนี่แขนเชื่อเขาจี้เขาแขนเชื่อนี่ไปชบเมียน
อ้าว
เออ
ชบปลายมันเมียน
เอาคือว่านั่นตุ
ยันคนเห็น
เออ <laughs> บ่ว่าเห็นเขาก็สิเอาบ่คนก็ได้
โยหาเฮานี่เนาะเขาเห็นเขาก็เอา
คืออยู่ในวิดิ
อืม
ไปกินแล้วมันเฮาก็ขึ้
ยังเข้ามาตอนบ่อยู่บ่
นสูงเติบเลยได้
เออ
อืม
เอามาแกงกันนะครับ
ให้ ประตูให้อันสาวสารนั่นมาแกงให้กินรอบนี้
ว่าที่โทรให้เรามาแล้วหักคอยถามแล้วว่าเนี่ยเฮ้ยบ่ได้สิมาอีกฉัน เรายังบ่จัก
อืม
มาแล้วว่าคุณแล้วค่อยมาแล้วค่อยสิเอามานำว่าซั่นนะ
อืมรอบหน้าพุ่นแล้วเนาะประตู
เราอาทิตย์หน้านะ
คิดหน้าบ่
หน้า
อาทิตย์หน้า
เออ
มันเบิ
คือดีได้หน่อไม้ประตูเหี่ยว
ดรอบแล้ว
บ่ตู้ ว่าเลือกถ้า